คุณคิดว่าจะมีใครบางคนที่เกิดมาแล้วไม่เคยเห็นเพศตรงข้ามมาหรือไม่ มันอาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักพรตรายหนึ่ง ที่ไม่เคยเห็นผู้หญิงตัวเป็นๆมาตลอดชีวิต แปดสิบสอง ปีของเขา มิไฮโล โทโลโต นักพรตชาวกรีกที่เกิดในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก และต้องเผชิญกับความยากลำบากตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกดี เพราะแม่ของเขาเสียชีวิตหลังจากเขาเกิดได้เพียง สี่ ชั่วโมง ในขณะที่ไม่มีพ่อมาอ้างสิทธิ์ในตัวเขา มิไฮโลถูกทิ้งเอาไว้บนขั้นบันไดของวัดแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่บนเขาแอร์ทอส ซึ่งเป็นที่ตั้งของอารามในศาสนาคริสต์นิกายอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์จำนวน ยี่สิบ แห่ง นักพรตที่นั่นรับเขาไปเลี้ยงดู และเขาก็อาศัยอยู่ที่อารามแห่งหนึ่ง พร้อมทั้งได้รับการเลี้ยงดูและศึกษาภายในอารามที่มีรั้วรอบขอบชิด โดยที่เขาไม่เคยได้ย่างกรายออกจากภูเขาแห่งนี้เลย จนกระทั่งเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และเนื่องจากผู้หญิงไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปเหยียบบนภูเขาแอร์ทอส ดังนั้นมิไฮโลจึงจากโลกนี้ไป โดยที่ไม่เคยเห็นผู้หญิงตัวเป็นๆแม้แต่คนเดียว ถ้าว่ากันตามจริงแล้ว มิไฮโลอาจไม่ใช่มนุษย์คนแรกที่ไม่เคยเห็นเพศตรงข้ามมาตลอดชีวิต เพราะคนตาบอดเองก็ไม่เคยเห็นอะไรเช่นกัน แต่เรื่องราวของเขาค่อนข้างพิเศษไปกว่านั้นมาก เพราะเขาไม่เคยได้มองเห็นหรือสัมผัสกับผู้หญิงเลย โดยที่ใช้ชีวิตของเขากับนักพรตและแขกที่มาเยือนมาเป็นครั้งคราว โดยที่ทุกคนล้วนแต่เป็นผู้ชาย